คุณตาครับเสยผมแบบเนยวัดพูให้ดูหน่อยครับ เสยขึ้นครับ <laughs> อะไรอ่ะ
20 ธันวาครับ หุย ฟ้าผ่า เลยเสื้อต้าอธิวัฒน์ X Yellow Skirt นะครับ <laughs> เสื้อต้าอธิวัฒน์ X Yellow Skirt นะครับ แล้วก็พร้อมลายเซ็น เล่นกันได้นะ เล่นกันได้นะ เพราะว่า บอกทุกคนว่าอย่าลืมไปเล่นไม่รักฟังเลยนะครับ
สวัสดีครับ ขอโทษนะครับ โป๊อยู่ครับ อย่าลืมไปเล่นนะครับผม แชร์พี่กี้
ก็ฝากเล่นด้วยเนี่ยกี่คนเนี่ย4,900 คนก็ฝากเล่นด้วยนะครับ
ลูฟี่มีอะไรจะบอกทุกคนไหมครับ ปากเหม็นนะมึง
<laughs>